องค์การสวนสัตว์ในพระบรมราชูปถัมภ์นับเป็นหน่วยงานที่จัดตั้งขึ้นเพื่อดำเนินการส่งเสริมรวบรวมพันธุ์สัตว์นานาชนิดเพื่อประโยชน์ในด้านการศึกษาและส่งเสริมจัดให้มีการเพาะขยายพันธุ์สัตว์ป่าต่างๆไว้มิให้สูญพันธุ์และดูแลสัตว์ป่าภายในสวนสัตว์ตามมาตรฐานการจัดการสวัสดิภาพสัตว์ป่า รวมทั้งจัดพื้นที่พักผ่อนหย่อนใจบริการประชาชนและนักท่องเที่ยวที่เข้ามาเที่ยวชมภายในสวนสัตว์โดยในปีที่ผ่านมาและตลอดจนปี 2559 นี้ทางองค์การสวนสัตว์ได้มีแผนพัฒนาให้ความสำคัญต่อแนวคิดการจัดการสวนสัตว์สีเขียวหรือ Green Zoo ด้วยการผลักดันการบริหารและจัดการสวนสัตว์ในรูปแบบเชิงอนุรักษ์โดยคำนึงถึงสิ่งแวดล้อมการใช้พลังงานอย่างมีประสิทธิภาพเพื่อสร้างความรับผิดชอบต่อสังคม
ทางองค์การสวนสัตว์เนี่ยมีนโยบายการบริหารจัดการสวนสัตว์สีเขียวนะครับหรือที่เราเรียกว่ากินซูเราเริ่มดำเนินการมาตั้งแต่ปี 2557 นะครับนี่ก็เริ่ม 2 ปีแล้ว เราจะนำน้ำกลับมาใช้ใหม่ น้ำในการที่ใช้ในสวนสัตว์นะครับคือประหยัดน้ำประหยัดไฟ ประหยัดขยะ ใช้พลังงานจากธรรมชาติมากขึ้น แล้วก็รวมถึงเพิ่มพื้นที่สีเขียวต่างๆให้กับสวนสัตว์มากขึ้นด้วยครับ
องค์การสวนสัตว์ได้นำแนวคิดดังกล่าวมาใช้บูรณาการตามหลักการดำเนินงานการบริหารและจัดการสวนสัตว์เชิงอนุรักษ์โดยมีกิจกรรมในรูปแบบที่แตกต่างกันไปตามสภาพพื้นที่ซึ่งนำร่องแล้ว 8 แห่งทั่วประเทศได้แก่สวนสัตว์ดุสิต สวนสัตว์เปิดเขาเขียว สวนสัตว์เชียงใหม่ สวนสัตว์นครราชสีมา สวนสัตว์สงขลา สวนสัตว์ขอนแก่น สวนสัตว์อุบลราชธานีและโครงการคชอาณาจักรจังหวัดสุรินทร์ ทั้งนี้เพื่อเป็นแนวทางในการพัฒนาแบบยั่งยืนและเป็นแนวทางปฏิบัติงานของสวนสัตว์อื่นๆต่อไปในอนาคต